สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ มาเจอกับแม่หมอเออีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ซึ่งเราจะอ่านเป็น2 part นะคะ part แรกกับ part ที่ 2 จะเป็นการอ่านแบบทั่วไป แล้วก็การอ่านแบบจับคู่เหมาะสำหรับชาวสองค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมไม่ใช่การอ่านดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็พอเนาะวันที่ของแต่ละราศีเอแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้วค่ะ เริ่มอ่านกันเลยนะคะ คนที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลนะคะกับ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้อาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือชาวราศีสิงห์นั่นหมายถึงธาตุดินหรือธาตุไฟก็ได้นะคะคุณสองคนรักกันชอบกันนะคะแต่ว่าเป็นความรักที่มีอุปสรรคในเรื่องของการเงินในเรื่องของฐานะนะ ตรงนี้เอ๊ะขอแบ่งเป็น2เคสนะคะเคสแรกคือถ้าความสัมพันธ์ของคุณ มันเป็นลักษณะที่ว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองว่าคุณเป็นคนมีเงินพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยนะคุณมีเงินคุณดูแลตัวเองได้คุณไม่ได้มีความคาดหวังว่าผู้ชายหรือคู่ของคุณที่เข้ามาเนี่ยจะต้องเข้ามา support คุณนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถเป็นไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าคุณมีความคาดหวังว่า ผู้ชายคนนี้หรือคู่ของคุณคนนี้จะเข้ามาเติมเต็ม support คุณในเรื่องการงานให้คุณมีกินมีใช้มีสภาวะการเงินที่ดีขึ้น อันนั้นจะไม่ใช่แหละนะคะแบบแรกหรือแบบหลังอันนี้คุณต้องคิดในใจตัวเองนะคะเพราะว่าหลังจากที่คุยกับ ลูกดวงในแง่ของความสัมพันธ์บางคนมีทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะเขาแค่ต้องการคนดีๆสักคนหนึ่งต้องการคนที่เข้าใจนะคะในขณะที่อีกคนอาจจะมีความคาดหวังในเรื่อง การงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอย่างไรก็ตามคุณสองคนนี้นะคะ ถ้าตอนนี้คุณคุยกันคบหากันนะคะในเร็วๆนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีโอกาสตกลงปรงใจกันแบบ18บวก โอเคมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะใครบางคนที่ พูดคุยกันแล้วก็ มาสักพักนึงแล้วล่ะมีความสัมพันธ์ที่เริ่ม ลงลึกนะคะ ลึกลับ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะเลือกความสัมพันธ์แบบไหนนะ ไพ่บอกแค่นี้ค่ะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า เขาคนนั้นนะคะรู้สึกยังไงกับ ชาวราศีเมถุนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะนึกถึงหน้าคนคนนั้นนะคะในใจเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอย่าลืมนะคะคลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปอาจจะไม่ตรงกับคุณก็เป็นได้อย่าคาดหวังจนเกินไปค่ะสุดท้ายอยู่ที่ตัวคุณนะคะ10เหรียญมาเป็นเรื่องของการเงิน เอาจริงไหมเรารู้สึกว่า เอ๊ะหยิบมา6ใบนะขึ้นธาตุดินอีกแล้วมีขึ้นพฤษภ เราคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ระวังคุณจะเจ็บเองหรือคุณรู้สึกแย่กับตัวเองนะคะเมื่อคุณจะต้องแนะนำคนคนนี้กับเพื่อนฝูงกับคนรอบข้างของคุณมีไพ่เหรียญ10เหรียญนะคะแล้วก็10ดาบ อันนี้มันเหมือนกับเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกหลายๆคู่นะคะมีปัญหาในเรื่องของสภาวะทางสังคมทางการเงินที่เช่นฝ่ายหญิงหาได้มากกว่าผู้ชายฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรนะเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าคุณกับเขามีความแตกต่างในเรื่องฐานะอาจจะเงินเดือนหรือเงินที่หาได้ต่อเดือนถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คนรอบข้างอ่ะเขาตั้งคำถาม questions กับคุณว่าคนคนนี้แฟนคนนี้ของคุณที่พามาแนะนำกับเพื่อนกับครอบครัวนะเขาทำงานอะไร เขาเรียนจบที่ไหนซึ่งเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่อง sensitive มากนะคะอันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาก็คิดเรื่องนี้เหมือนกันทีเนี้ย ถึงแม้ว่าจะมีไพ่10ดาบแต่เอ๊ะก็ยังคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังเป็นไปได้ต่อไปนะคะเพราะว่ามีไพ่ The Wheel อยู่ตรงนี้ใครบางคนอาจจะคุยกับเพศที่3ก็ได้อาจจะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือว่าอีกนัยหนึ่งเนี่ย ตัวคุณเองนะคะมีไพ่ไฮโรเฟนคุณจะต้องนำคนคนนี้ไปเปิดตัวกับผู้ใหญ่ฝ่ายคุณเพื่อให้เขารู้สึกดี นี่คือเป็นการแบบมองย้อนกลับไปนะคะว่าเขารู้สึกยังไงเขาอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้ว่าคุณไม่เคยแนะนำตัวของเขาให้กับผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงที่สนิทพี่สาวพี่ชายอะไรของคุณคนในครอบครัวนะคะเขาอาจจะรู้สึกไม่ได้สำคัญอะไรการทำแบบนี้อาจจะทำให้ความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณเริ่มดีขึ้นนะคะก็ลองไปพิจารณาดูค่ะเดี๋ยวเอ๊ะจะดูให้คนโสดนะคะ คนโสดที่แบบมีอารมณ์แอบชอบหรือว่าคนโสดนะมีแนวโน้มอย่างไรบ้างนะคะในช่วงนี้ <coughs> ขึ้นธาตุไฟมาเป็นใบแรกค่ะคนโสดมีแนวโน้มที่จะได้เจอคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะตอนนี้ขึ้นราศีเมษหรือว่าชาวธาตุลมราศีเมถุนเหมือนกันก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะมาในลักษณะแบบเพื่อน มีความคล้ายคลึงกับเราในบางเรื่องนะคะ มีความคล้ายคลึงเช่น เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนมีความคล้ายคลึงกันทางด้านสังคมนะคะ ก็อาจจะอายุน้อยกว่าก็เป็นได้นะมีไพ่เด็กขึ้นนะคะเด็กถือเหรียญ เดี๋ยวเอ๊ะเปิดอีกใบหนึ่ง ลองดูไปก่อนค่ะถ้าเข้ามาเขาอาจจะเป็นคนที่ perfect มากๆเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีนะคะมีโอกาสก็ลองสานความสัมพันธ์ดูค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะใน part ที่2เป็น part จับคู่นะคะว่าชาวราศีเมถุนกับ คนคนนั้นในธาตุต่างๆมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะเข้าสู่ part ที่2เอ๊ะมีอะไรมาแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับลูกดวงนะคะเอ๊ะมี IG ร้านหินแล้วตอนนี้นะคะสำหรับท่านที่สนใจสามารถไปดูได้ใน IG Vices Collection แต่เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักเอ๊ะมีโปรพิเศษให้นะคะสำหรับหินเสริมความรักซึ่งเอ๊ะร้อยเองทุกเส้นนะคะราคาเพียง 1,000 บาทเป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกดวงที่แคปหน้าจอนี้นะคะที่แม่หมอใส่อยู่นะคะจะเป็น Rose Quartz นะคะผสมกับ Rainbow Quartz เป็นหินทั้งเส้นแล้วก็มีบอลเพชร1อันนะคะสามารถสั่งได้ครับรูปนี้ค่ะแล้วก็แจ้งมาที่ LINE แอดข้างล่างนะคะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะ เราเข้ามานะคะเมถุนนะคะเข้าเรื่องเดิมนะคะเมถุนกับธาตุดินนะคะ ชาวเมถุนกับธาตุดินเนี่ย สวยหล่อทั้งคู่นะคะหยิ่งทั้งคู่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนที่ อ่อนไหวทั้งคู่ฉะนั้นเนี่ยการที่จะเปิดใจแล้วจะคบกันได้มีโอกาสสมหวังในความรัก อย่ารอช้า รู้สึกอะไรกับเขารีบไลน์รีบโทรไปคุยกับเขาชวนเขาไปกินข้าวนะคะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจมากมีไพ่ The Fool เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ชาวราศีเมถุนกับคนคนนี้นะคะ ว้าวมีไพ่10ถ้วยว่าไพ่10ถ้วยใบนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี เราคิดว่าคุณชอบเขาเขาชอบคุณมีโอกาสสมหวังค่ะ ถัดไปนะคะเป็นชาวราศีเมถุนกับธาตุน้ำ ชาวราศีเมถุนกับธาตุน้ำ อย่ามีความติสมากอย่ามีความอินดี้มากนะ เรารู้สึกว่าคุณกับเขาต่างมีสเปซของตัวเองไม่ค่อยคุยกันน่ะถ้าชอบหรือว่ามีปัญหากันอยู่นะคะหันหน้าเข้ามาคุยกันมีไพ่สี่ดาบหมายถึง ปราศจากการพูดคุยไม่พบไม่เจอนะคะพยายามลองหยิบยื่นอะไรให้เขาถ้าเขาเงียบไปลองถามเขาสิเป็นยังไงบ้างหรือว่าถ้าทะเลาะกันอยู่นะคะยอมลดอีโก้ของตัวเองมานิดหนึ่งนะคะหยิบยื่นชวนเขาไปทานข้าวลองง้อแฟนดูนะคะ ถัดมาเป็นชาวราศีเมถุนกับธาตุลมด้วยกันนะคะ ชาวราศีเมถุนกับธาตุลม อาจจะมีเรื่องผิดใจเรื่องเคือง ไม่ใช้คำว่าแค้นเคืองอะเอาเป็นว่าเรื่องเคืองกันเล็กๆน้อยๆนะคะง้อนิดหน่อยก็ได้แล้วนะคะก็ยอมคืนดีกับคุณแล้วนะคะคล้ายๆกับเมื่อกี้อะคล้ายๆกับเมถุนกับธาตุน้ำเลยมี Knight of Cups นะคะอันนี้อยู่ในเมถุนกับธาตุลมนะคะหันหน้าเข้าหากันเขากำลังรอคุณอยู่เขากำลังรอฟังว่าคุณจะพูดอะไรคุณจะหยิบยื่นอะไรให้เขานะคะอย่าช้าจนมากเกินไปเพราะเดี๋ยวช้ามากเกินไปมีสิทธิ์เขาจะวอกแวกไปมองคนอื่นนะ สุดท้ายนะคะชาวราศีเมถุนกับธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมถุนกับธาตุไฟเนี่ยมันเหมือนกับ ถ้าคุณมีความรัก กันอยู่ รักษาความรักของคุณให้ดีๆนะคะมีไพ่เดทกับไพ่ห้าไม้เข้ามา หมายถึงการขัดแย้งเดทแน่นอนหมายถึง การยุติความสัมพันธ์หรือการเริ่มต้นใหม่ยุติสิ่งนี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะคะเดี๋ยวให้ดูไพ่เดทนี่ไพ่เดทนะคะ ความรู้สึกของคุณระหว่างเขาตอนนี้อะไรมันก็ติดขัด ผิดหูผิดตาไปหมด อย่ามัวแต่ฝันกลางวันว่ามันจะดีขึ้นโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยหรือคุณมีความคาดหวังว่าเดี๋ยวเขาคงโทรมาเดี๋ยวเขาคงปรับเปลี่ยนเอง ยากค่ะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่นะคะชาวราศีเมถุนกับชาวธาตุไฟคุณต้องเป็นฝ่ายยอมนะคุณต้องเป็นฝ่ายยอมบอกเลยโดยเฉพาะถ้าคุณคบกับใครบางคนนะที่ มีอายุมี seniority มากกว่าคุณนะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขานะ ไม่งั้นคุณอาจจะต้องจบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็ขอเตือนไว้สิ่งที่อ่านจากหน้าไพ่ อาจจะไม่ได้เกิดกับคุณทุกคนนะคะ เพราะว่านี่คือคลิปทั่วไปไม่ได้ดวงชะตาไม่ใช่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ โชคดีในเรื่องของความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ